สบายดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยก็ หากะลุกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลุกแล้วเฮาสิมา เอากาหมากกงหมากกล้วยนี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ยอนามัยก่อน เพราะว่าเฮาสิซื้อดินบล็อกดินหยังมาก่อเฮ็ดห้องน้ำเด้อพี่น้อง ให้น้ำมันไหลออกไปมามาพี่ทองป้าเนาะ ผลึกอะไรเนาะหน่อไม้บ่แม่นเท่าละซับบ่ หน่อมันน่ะนะ เอามันก็ตายแหละ เอาออกมาแกงเลยซะโอ้ยทองเอ้ย เบิ่งฮะ ปลูกอยู่ริมโพดพะวันก็โอ้ยตายเลย โอ้ย เบิ่งหาทอง จักพี่สังพี่ยาเนาะ เออบ่ขาดบ่ กะว่าอันมันรอดบ่ ตามันสิรอดบ่เนาะหากมันซับหมดแล้วเนาะ คันเฮ็ดห้องใส่กะ เออ มันพวมใหญ่ หน่อไม้กินซุ่มนะโอ้ยตายเลย จักเพิ่นสิเฮ็ดมาฮอดพี่เฮ็ดหยังห้องนะ ธรรมดาก็เห็นน้ำไหลเอาพุ่นแล้วก็แล้วน้ำนะ ไปมามามาไป ตายเลยเนาะ อันกกกล้วยอันตัวเอาอันหมากแล้วนะเราบ่ได้พันบ่ทอง โอ้คือเออตการเนาะมาพี่ ปลูกหลายโอ้ประวันนี่บ่ได้เรื่อง แทนที่สิเฮ็ดให้เป็นผู้แสผู้ชายกะ อันนี้ก็นี่ได้ซะ อันนี้ก็ป้าเนาะ เออเอาสิมาเฮ็ดอันนี้ก่อน โอ้ย นี่ ลองจับกล้องให้ค่อย
สบายดีจ้าป้าลุง แม่น้อยสิมาส้มอันนะใบกล้วยตายออกมันหกหลาย
เอาอันนั้น เออมันโหกโพดเนาะทองเนาะ มันเป็นตาสมเลยแหละ
หมากกล้วยกำลังเป็นนั่นน่ะ กำลังแก่เนาะ
เออ กำลังแก่รีบเนาะ
โดย
มันรีบมันบ่งามคะแนวเขาบ่สมมัน แล้วก็อันโตใดเฮาอัน เอาแล้วนั้นเฮาพันถิ่นแล้วใครแหน่มันจะงามเฮาเลย
โดย
อยากกินอาหาร
แต่ตัวมันตายเขาส้มออกเนาะมันจะงาม
เออ
ต้นกล้วยตัวนี้มันสิล้มทับหลังคาเฮือนเลย
เออถ้ามันสุกเขาก็พันออกหมดเลย บ่ยากเนาะ มันสุกเขาก็หั่นหมดเลย
เหลือสองหวีหนึ่ง
มาทางใดล่ะ จักอีสังมันเป็นอีสังเนาะ
เด้อ โห บ่ยอมบ่แยมไปเบิด
อะไรมันอยู่พุ่นนี่อันนี้
ขึ้นนั้นตัดทางเทิงเลย
พุ่นแล้ว งามันบังหมดเลย
มันตกมันตามอายุมันยะมันบ่งามเนาะแม่น้อย
เออมันบ่งามมันบ่บ่สมมันบ่งาม
<laughs>
มันจะออกง่ายอยู่ท้องนี่ อันนี้
ง่าย
นั่น
ดึงออกก็ออก
อันเด็มันสิยากที่กระดักกระเดือกเนาะ
โดย
นั่น
เพิ่นกลัวสิล้ม
เจ้าก็ยังเห็ดได้นี่ นี่ นี่ นั่น
เบิ่งหกเครือสกตายเบิดเนาะ
อันนี้เขาอันนั้นอะไรบ่แม่นบ่เขาอันนั้น
ฮะ
เขาเอามาหมากมาอะไรบ่แม่นบ่
ยังได้
บ่ที่ยังมาใส่บ่ บอกว่ายังมียอดแล้วเอา หมากเป็นแล้วมันสุกแล้ว มันเป็นทำมันเป็นแล้วมันก็สุดได้เท่านี้เลย
ฮะ
มันเป็นแล้วมันสุดหรือไรมันกล้วยนะมัน
มันบ่ได้เป็นต่อเลยเนาะ
พกมันเขากับพันถิ่นแล้ว มันบ่ได้ว่าสิว่ามันเกิดอีกรอบสองรอบสามคืออันหมากอื่นได้ บัดอันเขาเห็ดเมื่อวานนี่เขาบอกเขาห้านเลยนี่ค่ะ มันบอกเขาเลยว่าให้ห้านเลยเด้องานนี่
มันเกะกะเนาะ
มันบอกนี่มันที่เขาบอกเกะกะนี่ อากาศดีๆแบบนี้เรียกอะไรเนาะ
บ่เมื่อยหาหน่อไม้ยังบ่เมื่อย ถ้าหน่อไม้มันบ่มีเลยในยามนี้
มันได้ มันก็สะอาดไปนำ
นี่เรื่องงานนี่มันอยู่ถูกเทิง
อันนี้ โอ้ย
ตัดออกมันก็งามเนาะ
เห็นบ่ ใครแน่เนาะทองเนาะ
โดย
เราก็บ่มีเวียกก็บ่เห็นนั่นแหละ
นี่มึงสมหมอ
แล้วอันปุ๊บไปใส่คนมาเด้อ
ก็หน่อไม้
พ่อนั่น หน่อไม้ข่อยเด้อ
โดย
ปุ๊บเบาๆดอกบ่ได้นักดอกกันนี่ฮะ
ใบกล้วยสมสินะพี่จ๊ะ
อ่ะ อ่ะ นี่เห็นบ่ทอง
โดย
มันเกลี้ยงบ่ มันสะอาดเลยเนาะ
โดย ถูทางคุยสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดสะอาดสะอ้างไปเลย บ่มีใบตองตายเลยวันนี้ เดี๋ยวสะอาดสะอ้างเลย ทางแม่น้อยกระสอบทางฝุ่นอีก เรือแล้วทางนี้เรือทางฝุ่นอีก ก็มาสอมทางนี้ต่อ มาสมทางนี้ ทางนี้ก็มันหกเนาะแม่น้อย
หกคือกันหมดทางนี้กะ
แล้วเฮาเอามาทมก้อนหน่อไม้
แห้งกระเต็กอยู่นี่ ขวดแก้วคือเอามาเผาบ่ขวดเบียร์หรือว่าทอง
นี่
เอาออกแล้วขวดเบียร์นี่
เดี๋ยว
เอาออกตั้งตั้งตั้งอยู่คุณก่อนเลยเอาไปถิ่มหมองใหม่ ป้านี่แห้งกระเต็กอยู่
แห้งร้ายตัวนี้
อันนี้หมากมันเป็นหมากอะไรเนาะมันบ่มีหมากมันสั้นลงเลยทอง
มันบ่เป็นนกมันตายเลย
เออ
จงกระโตมันอันนั้นนะ
ตัวมันยังเป็นหมาก
อันนี้มันตายยอดกับบ่มี เก็บไว้กับพวกมันหกเนาะ
หกซื่อๆเอาไว้ นี่ต้อง น้ำมันให้บอก
น้ำมันหลาย
มันอมน้ำเลยบอก
น้ำต้นกล้วยเนาะ ใจมันจนตายเนาะ
เอาไหมท้อง ถ่ายรถ
ใบอันนั้นใบมันยังจ่องกันอยู่ <laughs> มาทมกอนไม้ ทมก็พอได้กินกอนไม้
ผมไม่ลด
ยอดมันจนบ่มีเนาะแม่น้อย
รดน้ำเด้อ
โดย
น้ำก็คือขังไว้อยู่ในนี่เลยวันนี้ฮะ มันก็ซุ่มเลยเถอะต้องให้รดน้ำ มันบ่ได้ยากอะไร
ตะกี้ก็ไม้เจ้าเขียวงามมาจูดไผ่มันเป็นอันนี้เลย
เออ แต่คนมามือเผาอะไร มันความงามว่าไปเผาของกู
นี่ยอดมัน ว่ายอดต้นกล้วยมันอยู่ข้างใน
ไหน มันก็เปื่อยเองก็ดิฮะ
มันเปื่อยแล้วมันก็เป็นพุ้นเนาะ
เป็นปุ่มแล้วมันเปื่อย เขาเรียกมันไม่ง่ายๆแล้วคนรักก็คือท่านค่ะ ขาดเนี่ยค่ะ
มันบ่ได้ยากเนาะ
ง่ายยังเลย รดน้ำมันจะเปื่อยกับท่าน เออจบ ที่มันเพื่อกันสิอย่างนะเอาไว้เนาะ
มันเต็มเลยใบตอง
ท่านแล้วว่าไง
รู้ว่าแม่น้อยคือบ่ตัดตามเหงาเลยแหละ
มันเป็นหมาก เห็นอยู่บ่นี่
บัดนี้แม่น้อยก็สิมาซอยต้นกล้วยต่อเด้อจ้าซอยให้เป็ดให้ไก่
เสียดายมันพี่น้องเอ้ย
มันอ่อนเนาะ
มันอ่อน
มากอยใส่กับหำพอบ่ได้เปลืองเนาะ
คือสิไข่วัดนี่ลูกมาพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องทำนี่เลย อ่ะนี่อ่อนอ่อนมันก่อน อ่าน เนาะทองเนาะ
โดย
ซอยให้เป็ดให้ห่านไปกับห้ำเลยทองเด้อ
โดย
ขั้นไปกับเข่าน้ำห้ำน้ำปลา
พอวันแล้วละเกลือ บางมือคอยบางทีพอวัน
นี่อ่อนมันแบบนี้มันแซ่บเลยเนี่ย
บางคนก็กินก็ได้เยอะมันเนาะ ทางในมันนะ
อืม นี่อ่อนๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวแล้ว นางอ้นโทรหาข่อยวังใดนี่ตายแล้วนางกุ้งนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปกินทานนำอ้นน้อยให้เพิ่นส่งเงินไปให้กะยาพี่น้องเอ้ย กินทานเอา บ่ได้ไปดอกมันไกล เฮาก็เวียกงานทางนี้อีกแน่หลายอันพันแนวข่อยก็ มีแต่ว่าสิส่งเงินไปกินทานนำแล้วก็แล้ว ส่งเงินกินทานนำนางอ้นน้อยนี้แล้วก็ยาโอนเอา
แม่น้อยบ่มีเวลาไปเนาะ
โอนส่งอ้นน้อย โอ้ยมัน
มันไกล
ทางนี้ก็ค่าอีกมันไกลมันใกล้กันใครอยู่ เป็นตะกะบาปเราเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเอามาโหลดคนยังน้อยๆหนุ่มๆอายุสั้นอะไรคนเฮานี่แหละมันส่องบ่เห็นอนาคต นี่ควบอยู่นี่
ว่าเรายังเป็นสาวอยู่ยังบ่ได้นะ
ยังเด็กน้อย 20 ปลายปีนะเออ
ยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
นี่แล้วคนก็ยังเว่าว่าบางเทื่อก็หัวดำไปก่อนหัวดอนหัวดอนไปก่อนหัวดำคนเฮามันเว้าบ่ได้อนาคตของคนเฮาคาดสิตายก็ตายคาดสิยังก็ยังเพราะว่าเวลาเฮาอยู่เนี่ยเฮาทำความดีไว้ดีกว่าพี่น้องเว้ยสร้างแต่ความดีไว้ มันจัง ติดโตไปฮอดมื้อเฮาตาย ความดีมันกินบ่หมดจักเทื่อพี่น้อง ทำบุญไว้หลายๆตายไปเฮาก็ได้รับสิ่งนั้น แม่นอยู่ดอกเงินคำมีหลายก็บัดตายไปก็บ่เท่าเงินเอาคำเด้อพี่น้องเด้อ เงินคำเอาไปนำบ่ได้เด้อพี่น้องมีแต่ความดีกับความชั่วได้ครับ มันสิติดโตเฮาไปนำได้นั่น อนาคตคนเขาส่องบ่เห็นความตายแขนคอถูกบาดย่างเห็นบ่ทอง แขนคอถูกบาดย่างความตายนะ อันคนว่าคาดว่าสิตายตายกับบ่ตายนี่ก็มีเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นให้ว่าเราคบไปเนาะ โอ้ เหือย่อยสะพี่น้องเอ้ย อยู่ละล่านี่ออกแรงงานเนี่ย ข้อยก็สิไปกินทานเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย โอนเอานี่แหละ เงินก็ อันกินทานแบบ เอาหยังวันเคเอาโลดแล้วก็แล้วเฮาบ่ได้ไปมันไกลโพดพี่น้อง อยู่แต่ท่าแขกพู้นเนาะ
โดย
มหาไซพู้นอีกบ่ได้ไปมันไกล ไปเขาบ่ได้ไปดอกมีแต่สิไปกินทานเฮานำนางอ้นน้อยนี้ ให้อ้นน้อยโอนไปให้เพิ่นเฮาคืออีต้นตั้งแต่ลูกเราเนาะ
ลูกยังพันใหญ่
ลูกยังน้อยๆหนังลูกกาหากก็ออกมาก็เดือนไป
ใบบุญใบบุญก็ยังพันใหญ่ซับ
ใบบุญก็มันยังบ่ทันใหญ่เนาะก็เห็นแล้วว่าเนาะทองใบบุญน่ะเนาะตะกะบาบเนาะ
เห็น
ตะกะบาบเราพี่น้องเอ้ย
นะโมอีก
นาโมนะบ่แม่นคนละพ่อคนละแม่ได
คนละพอบ่
เอออันนั้นของเฒ่าเม้นอันนั้น
นะโมอยู่นำพระจิตเนาะ
อันนั้นลูกเฒ่าเม้นน่ะ บุญไผบุญมันพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ให้ลาวไปเกิดดีถึงสุข อย่าแหละ เราก็วิดเวรวิดกรรมไป ตายไปค่ะ ไปเกิดดีถึงสุขเลย เราได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นนางฟ้า ขึ้นสวรรค์พุ้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าก็เฮาก็ได้ความตายมันแขวนคอทุกบาดย่างได้ คือเฮานี่แน่บ่นอนได้ คลิปนี้ก็พอแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ